ทุกคนตอนนี้เรา มาเดินชม pond นะคะ ชม pond ในช่วง สปริงนะคะทุกคนดูสิบรรยากาศดีมากๆเลย เนี่ยน้ำมันออกมาจากนี้ เป็นน้ำที่กรองแล้วนะคะ ออกมาเข้ามาใน pond บรรยากาศดีมาก อ๋อ ไม่ใช่น้องห่าน Canadian geese Canadian geese ค่ะทุกคนเป็ด เหมือนเป็ด อืม ดูสิ สองผัวเมีย เดี๋ยวเขาก็จะไปไข่ตรงขอบขอบอ่า ขอบสระ Canadian geese เขาบินได้นะคะทุกคนเนี่ย เขาบินมาจากไหนก็ไม่รู้ เขาสามารถบินได้ น่ารักจัง นี่เป็นครั้งแรกของปีนะคะ ทุกคนที่เราที่ปามาเดินชมรอบๆ pond เป็นครั้งแรกของปีปีนี้นะคะ สองหนุ่มไปแล้ว ดูสิ นี่ก็จะเป็นแป้นที่เขาอ่า ตกปลานะคะไอ้ตรงนี้ ก็จะมีชื่อเขียนบอกไว้ นี่ก็จะเป็นชื่อของบุคคลที่เขาอ่า เป็นอ่า member ที่นี่ค่ะ หญ้ากำลังขึ้น นี่เป็นซุ้มเก็บของ เก็บของตกปลา อืม มักหลายเลยเด้อคุณสาเนี่ย มาเดินแบบเนี้ย เขาไม่ตกปลาวันนี้ ดอกไม้ป่างามจัง เนี่ย เป็นดอกไม้ป่าทุกคนดูสิ งามมากเลย เนี่ย สีชมพูสีสวยด้วย วิวสวยมากเลยค่ะ โอ้ยนึกถึงปิกนิก <laughs> วันนี้ไม่ได้เอาปิกนิกมา ดูสิ ดอกไม้สวยมาก ฮัลโหล Hi ดูอะไรเด็ด Thank you กว้างเหมือนกันนะคะทุกคน เนี่ย
Yeah, time in the middle of the Yeah, you've got it. Yeah, they're moving out. Look,
Where?
just pops up just this side of the island. This
เออเขาเห็นเขาเห็นปลาตัวใหญ่ค่ะทุกคน
up.
ปลาตัวใหญ่มาก โอ้ยมีน้ำตก ฟังเสียงน้ำตก อืม เล็กไปแล้วไป อืม
What, all cut off?
I don't know.
Yeah, there's one
One of them's like white.
I don't know. That's a ghost and that'll be a carp.
And then oh, one.
มาอีกแล้ว Canadian Goose
Yeah,
Canadian Geese That correct?
And what about
น้องเป็ด ลอยน้ำว่อนเลย
the Western Port?
อืม อุ้ยดอกนี้สวยค่ะทุกคนดูสิ ไม่รู้ว่าดอกอะไรแต่สวย สีเหลืองค่ะ สวยมาก เราก็มาเดินออกกำลังกายชมวิวรอบๆสระนะคะทุกคน ดูดอกไม้ป่า ดอกไม้ป่าสวยมาก อเล็กนั่งอยู่ริมสะพาน เราจะข้ามฝั่งไปอีกฝั่งนู้น ตรงโน้นมันจะเป็นเกาะเป็นไอแลนด์ข้าง อ่าในสระ อืม ก็จะเป็นดอกไม้ป่าค่ะทุกคนสวยมากดูสิ นี่ดอกไม้ป่า เป็นพวงเลย ก็จะออกมาเป็นพวงเลยเดี๋ยวดูดูฝั่งนี้ อืมนี่ค่ะ ไม้ป่า นี่ ดอกไม้ป่าสวยงาม นี่ตรงนี้ก็มี เดี๋ยวปาพาไปดู เดี๋ยวตอนนี้เราเดินข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นก่อนค่ะทุกคน นี่ค่ะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เขาทำสะพานดีมากเลย ก็หมดตังไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มีม้าให้นั่งด้วย มีคนเอานี้มาตากไว้ Yes, darling, you okay?
Be careful, Mom.
Hey?
Be careful.
Be careful. Yes, I do.
Yeah, because of the
Come on, come and sit nearby, mommy then.
No.
Now, okay. อืม ดูบรรยากาศ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปาพาทุกคนมาเดินชมรอบๆสระนะคะ อากาศดีค่ะทุกคน เราไปกินข้าวมาแล้วเราก็มาเดินชมรอบๆสระอืม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์จะเป็นวันครอบครัวจริงๆ อืม ไปกินข้าวมาแล้วก็มาเดินชม สระ รอบๆพอน มาชมน้องปลา แล้วก็เจอน้องเป็ดด้วย อากาศดีค่ะทุกคน ร้อนค่ะช่วงนี้ได้ร้อนได้ประมาณสองสามวันแล้วค่ะ ร้อนมาก <laughs> ร้อนจริงๆ แต่ตอนนี้ก็เริ่มแดดก็เริ่มอ่อนเริ่มอ่อนแล้ว แฟนปะ เขาเดินถ่ายรูป ปาก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคนวันนี้ปาก็พาทุกคนมาเดิน สูดอากาศบริสุทธิ์ สูดอากาศบริสุทธิ์ <laughs> รับวิตามิน ดีค่ะ ถ้ามีแดดเราต้องรีบออกจากบ้านค่ะทุกคนมารับวิตามินดี แฟนปามาเขาก็จะมาถ่ายรูป เก็บไว้ อันนี้ไม่รู้ต้นอะไรใช่สะเดาป่าหรือเปล่าคะทุกคน อันนี้ปาก็ไม่รู้นะสะเดาป่าหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่เนี่ยอุ้ย เดี๋ยวนะ ดีเหมือนกันจะได้มีแบบแดด มีอ่าที่ร่ม เดี๋ยวถ้า summer จริงๆแล้วก็จะมาแบบปิกนิกได้ค่ะ เดินกลับค่ะทุกคน เดินกลับบ้านแล้วค่ะ สามร้อยหกสิบองศา ป้าไม่ได้เอาไม้สติ๊กมา ตรงนี้ เป็นสะพาน อุ้ย อเล็ก มามี see the fish big fish น้องปลาตัวเบ้อเร่อเลย โซนนี้จะมีปลาเยอะค่ะทุกคน อืม อุ้ย บี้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  นี่ดอกไม้ ดอกไม้ป่าสวยมาก งามจัง Spring time ดูสิ ชมแล้วก็ชื่นตาชื่นใจดอกไม้ ดอกไม้ทำให้จิตใจเราเบิก ดอกไม้ป่านะคะทุกคน งาม ชมไม่เบื่อ ชมแล้วก็ทำให้เรายิ้มได้ด้วยนะเนี่ย อืม นี่ต้นไม้นี่ก็ขึ้นอีกละ เดี๋ยวเขาก็มาตัด อืม มีพร อ้าว ต้นไม้ต้นนี้ ต้นไม้ต้นนี้ รู้สึกจะตายแล้ว เนี่ย อันนี้เป็นต้น อ่า ต้นอะไรนะ ต้น ต้นยูคาลิปตัส แต่ แต่ตายแล้วเนี่ย ปีนี้ ไม่เห็น ไม่เห็นเป็นใบเลย อืม ปลา big fish ดอกอันนี้ยังไม่เป็นดอก ยังไม่มีดอก ดอกเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะทุกคนเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นประมาณเวลา เวลาตอนนี้ก็เป็นบ่ายสามที่นี่
It's tempting to come down tomorrow, but where's the safe?
อืม
I'm not safe on my feet. It's the only room I can
So you enjoy your day?
Nice if you can be there.
ปลาตัวใหญ่มากค่ะทุกคนดูสิ สีเหลือง อืม เราพูดเสียงดังไม่ได้